ถ้าพูดถึงสัญญาณเตือนของเส้นเลือดขอดนะครับก็มันสามารถแบ่งได้เป็น4กลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มเรื่องของอาการหนักขาเมื่อยขาหรือว่าปวดขานะครับ คือเราต้องเปรียบเทียบกับคนรอบข้างว่าเราเป็นคนที่เมื่อยขาง่ายกว่าคนอื่นไหมนะครับซึ่งอาการเมื่อยขาเนี่ยเกิดจากหลอดเลือดเนี่ยครับ ไหลย้อนทำให้ไม่สามารถเดินเลือดกลับขึ้นได้เพราะฉะนั้นแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในท่าที่เรายืนนานๆนะครับหรือว่าเรานั่งอยู่กับที่นานๆหลังจากที่เรายืนหรือเรานั่งอยู่กับที่นานๆเนี่ยเลือดก็จะค่อยๆไหลลงมากองอยู่ข้างล่างก็คือไล่ตั้งแต่ข้อเท้าขึ้นไปจนถึงน่องนะครับอาการเหล่านี้มันจะทำให้คนไข้รู้สึกหนักมากขึ้นอาการหนักเมื่อยล้าขาเนี่ยกลุ่มหนึ่งเราจะเคยเห็นว่าคนทั่วไปเนี่ยบางคนชอบสั่นขาการสั่นขาเนี่ยมันสื่อได้ถึง2อย่างนะครับอันแรกก็คือเป็นตัวนิสัยเองเป็นที่จิตใจอันที่2นะครับก็คือลักษณะเส้นเลือดขอดเนื่องจากว่าการสั่นขาของเขาเนี่ยแสดงว่าเขาพยายามจะบีบกล้ามเนื้อน่องตัวเองเนี่ยให้เลือดมันไหลกลับเข้าสู่หัวใจนะครับสำหรับสัญญาณที่2ที่บ่งบอกว่าเป็นเส้นเลือดขอดนะครับส่วนมากก็จะเป็นอาการตะคริวตอนกลางคืนนะครับ ก็คนที่เป็นตะคริวตอนกลางคืนนะครับสำหรับเส้นเลือดขอดเนี่ยส่วนหนึ่งก็คืออันนี้จะถือว่าเป็นกลุ่มที่อาการค่อนข้างจะรุนแรงแล้วนะครับซึ่งเหตุผลของการเป็นตะคริวตอนกลางคืนก็เกิดมาจากการที่เลือดเนี่ยค้างอยู่นานๆเป็นเวลานานแล้วก็กล้ามเนื้อมีอาการบวมน้ำบวมน้ำเหลืองในส่วนของเส้นเลือดขอดเนี่ยอาการตะคริวก็เกิดจากเลือดขากลับไหลเวียนไม่ดีก็ทำให้ของเสียค้างอยู่ในกล้ามเนื้อมากขึ้นก็จะทำให้รบกวนถึงชีวิตประจำวันอาจจะทำให้นอนไม่หลับหรือว่าต้องลุกขึ้นมาเดินตอนกลางคืนอย่างนี้เป็นต้นนะครับสัญญาณที่3ของเส้นเลือดขอดนี้ง่ายที่สุดเลยครับก็คือเรามองเห็นว่าเส้นเลือดของเราเนี่ยมันปูดคดงอ สาเหตุนี้เกิดจากการที่เวลาเรายืนนานๆแล้วก็ลิ้นหลอดเลือดเราเสื่อมเลือดก็จะไหลย้อนกลับมาจากเส้นเลือดชั้นลึกมันก็จะไหลออกมาที่เส้นเลือดชั้นตื้นซึ่งพอไหลมาที่เส้นเลือดชั้นตื้นนานๆโดยเฉพาะท่ายืนเนี่ยครับเราจะเห็นเส้นเลือดขอดคดงอแล้วก็มองเห็นชัดเจนจากผิวหนังนะครับคล้ายๆกับงูนะครับถ้าเราลูบดูเราจะรู้เลยว่าเนี่ยสามารถกดปุ่มลงไปได้ก็มีตั้งแต่ขาขึ้นมาเหนือเข่าจนถึงต้นขานะครับในขณะที่คนบางกลุ่มนะครับเขาจะมาด้วยมองเห็นเส้นเลือดชัดซึ่งกลุ่มนี้จะไม่ใช่เส้นเลือดขอดครับอันนี้อาจจะเกิดจากผิวบางหรือเป็นคนผิวขาวสัญญาณสุดท้ายนะครับก็เป็นสัญญาณที่น่าสนใจมากคนไข้มักจะเข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นโรคผิวหนังนะครับเพราะว่าผิวหนังเขาเนี่ยมีลักษณะสีเข้มขึ้น ผิวหนังที่เปลี่ยนสีนะครับมักจะเริ่มต้นที่ข้อเท้าโดยเฉพาะข้อเท้าด้านในเหตุผลเนื่องจากข้อเท้าด้านในเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ความดันหลอดเลือดดำสูงสุดแล้วก็เป็นตำแหน่งที่ต่ำสุดของร่างกายนะครับเมื่อวัดจากระดับหัวใจพอเรายืนนานๆหรือเรานั่งนานๆเนี่ยความดันมันไปลงตรงนี้เยอะก็จะทำให้เม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาวเข้ามารั่วบริเวณนี้เป็นที่แรกครับก็จะเห็นเป็นปื้นถ้าเกิดว่าเป็นมากขึ้นนะครับจากบริเวณข้อเท้าด้านในก็จะเริ่มไปบริเวณขึ้นมาที่น่องได้แล้วสุดท้ายผิวหนังที่เปลี่ยนสีเนี่ยก็จะเริ่มแข็งคนไข้ส่วนมากนะครับจะเข้าใจว่าเป็นเนื้อตายหรือบางคนก็จะเข้าใจผิดว่าอันนี้เป็น ไม่สะอาดเป็นขี้ไคลหรือเปล่า บางครั้งเนี่ยคนไข้จะมาด้วยแผล เพราะว่าพยายามจะขัดหรือเอาหินไปขัดออกนะครับ พอขัดออกเสร็จปุ๊บผิวหนังถลอก กลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นโรคเส้นเลือดขอดที่มีแผล แล้วก็แผลก็จะหายยากครับ สุดท้ายนะครับก็แนะนำคนที่มีอาการสงสัยว่าเป็นเส้นเลือดขอดนะครับ เราควรจะรักษาแต่เริ่มนะครับ รักษาแต่เริ่มเนี่ยรักษาได้ง่าย ถ้าเรามารักษาในระยะที่เป็นเยอะแล้วส่วนมากเนี่ยการรักษาจะจบลงด้วยการผ่าตัดครับ